ฮัลโหล ด้วยนะครับพวกผมที่ Gamegakgak ครับวันนี้เกม PB นะครับผมซึ่งไอดีนี้เป็นของน้องบาโบธนิบุพันธ์นะครับผม ให้เขาให้มารีวิว Out Sport กับเปิ้ลคริสคอปเปอร์เบเกอร์นะครับผมซึ่งก็มาเล่นกันเลยดีกว่าครับแต่ว่าก่อนจะเล่นก็ไปดูฉายาเขาเลยครับ ฉายาที่เขาใส่ก็เป็นอันนี้ฮะ ความเร็วการเคลื่อนที่ครับผม โอเคเรามาเล่นเลยเลยครับ <coughs> โอเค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  หาด่านเล่นกันก่อนเลยโอ้ซาออสแม่งเลยครับเราจะเล่นเอ้ยไม่เอาครับ ด่านนี้ ด่านนี้พี่ไม่ปลื้ม เราก็เล่นตัวละครอ้วนครับทำไมครับตัวอ้วนแล้วทำไมครับ ปกติก็เล่นแต่ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ <laughs> ก็ไม่ได้อะไร ใครส่งมาก็เล่นหมดฮะส่วนใครไม่ชอบก็ปิดไปเลยครับ มาบงมาบ่นอะไรไม่รู้ไรสาระ แม่ดูก็เชิญปิดไปได้เลย มาท้าหนึ่งหนึ่งเก่งจังเลย พิพิธภัณฑ์บ้าน <coughs> เฮดล็อก อาอีมันราคาขึ้นไงมันเป็น มันเป็นเนี่ยอะไรวะ แบบเตาอ่ะไม่ใช่เตาเดี๋ยวมันเป็นอาหารแบบ มันมีนี่เข้ามาเพิ่มอะอะไรวะอาหาร พูดยังไงเดี๋ยววะ ซีฟู้ดอาหารทะเลอ่ะกูไม่กูไม่กินอยู่แล้วแม่งต้องจ่ายเพิ่มอ่ะ เยี่ยม โอ้โห คือเราจะเล่นทีละปืนนะขอใช้แฟนเพจครับเราจะบอกว่าเล่นอันนี้ทีหนึ่งนะครับผมเล่นนี้เกมหนึ่งนะครับแล้วก็อีกเกมก็จะเป็น <coughs> วันนี้ว่าจะลองทำแล้วสักหน่อยดูนะฮะ ไม่รู้ทันหรือเปล่า โอ้ โอ้โดดไปตาย อันนี้ก็ไม่มีหมวกกันน็อกด้วยนะครับผมซึ่งก็ <coughs> ว้าวสไน ปล่อยไป โอ้โหเว้ยยังไม่ได้เดินเลย คือจ่อ <coughs> โอ้ย โอ้โหไกลมาก ถ้าแพ้ก็นะฮะดูที่ชื่อตัวละครครับ noob สัตว์ noob แปลว่ากากครับ noob สัตว์ก็กากสัตว์นะฮะ ก็ น่าจะรู้ๆกันอยู่ครับ โอ้ยจะยิงแล้ว usually ก็ตอนแรกบอกว่าจะเล่นแต่อักเล่นอักก่อนแล้วค่อยไปคิดตอนนี้ก็โอเคกลับมาอักละ เนี่ยโดดมาหัวแตกเซิร์ฟ ของั้นตานี้ขอคิสแล้วกันตาหน้าค่อยอักเออหนึ่งเปลี่ยนแปลงครับ เราต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับให้ทันทันสมัยนะฮะ อย่าไปเล่นในแบบแผนเดิมๆอุ้ย หัวมันง่ายจังวะอ๋อมันไม่มีหมวกมันไม่มีบวกว่าบวกสี่อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นหมวก <coughs> หมวกเฮดเกียร์ธรรมดานะ หรือเปล่าเกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้น่าจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยว นี่ไง ปืนแม่งนิ่งมาก จริงๆเราก็ไม่ต้องเดินก็ได้นะให้มันยิงเข้าหัวเอ้ยเดินเข้าหัว โอ้กระสุนเยอะชิบหาย การโต้กลับของโคโนฮะทุย เอ้ยเราบอกว่าตอนนี้เราจะเล่นคริสเนาะตาหน้าเราจะไปเล่นอัก <coughs> โอ้ย กระสุนหมด โมโตโฟโก บูมบิช บูมบิช อ้าว กิติศักดิ์คุณกิติศักดิ์ กิติศักดิ์เสนาเมืองใช่เหรอวะ โอ้ย เหมือนว่าคริสมันจะมากว่าอักนะฮะเกมนี้ หรือเปล่าครับคิดไปเองนะ มันก็แล้วแต่ปืนนะฮะตอนหน้าเดี๋ยวเราเล่นอักให้ดูนะครับผมซึ่งตอนนี้เราขอ ปุ๊บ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  โอ้จานมันเยอะเกินไป เรารับมันไม่ไหว ตาย เฮ้ยยิงใครไม่ตายเลย เป็นเพราะตัวตัวเองครับยิงไม่โดนฮะน่าจะที่ยังไม่ตายน่าจะยิงไม่โดนหรือเปล่า ตอนตายเลยแบบ เขาจะหลบสเต็ปโยกนะฮะอุ๊ยโห นั่นยิงไม่โดนเลย เรียบร้อยครับแพ้ไปครับผมเก้าต่อสิบสี่ โอเคต่อไปเราจะไปเล่นปืนอักนะครับผมซึ่งก็ ไปลุยกันเลยครับ อักแม่งเอาด่านนี้เลยครับอักไม่ต้องใช้ความแม่นนะฮะ โอเคเป็นอักกันแล้วไปลุยกันเลย เอาละ ตอนนี้ทีมเรานำอยู่ครับมีระเบิดด้วยเหรอ อ๋อเล่นพก เดี๋ยวนะ ยิงไม่โดนเฉยเลย ก็ ไม่ครับผมยิงไม่โดนก็คือยิงไม่โดนนะฮะ เออแล้วจะพูดทำไมวะ โอ้ กี่โมงแล้ววะ โอเคทันอยู่แล้วมั้ง น่าจะทันหรือเปล่า มีคนถามว่าลูกซองด่านนี้จะได้เปรียบไหม ลูกซองคือกระสุนมันกระจายไงมันมีข้อดีฮะ แต่ว่าถ้าเรายิงมันไม่โดนนี่คือพลาดเลยครับ ทำไมมันยิงไม่โดนเหรอ ได้ยินสิ โอ้ ฮะ ทำไมต้องยี่สิบวะ ทำไมต้องมีเศษวะ ฮะ ใครบอกใคร มีใครบ้าง ได้หมดครับกูสนิทหมดไหมวะ อ๋อไอฟิวไอฟิวกับไอบาสรู้อยู่ไอเฮงก็ก็ก็คุยกันด้วยแต่ว่าไม่แบบบ่อยมาก ก็เอ๊ะน่าจะรู้จักมีแค่นี้เหรอ เฮงฟิวสองคนไอบาส ฮะ เออเอาเอาธนินมากินดิ มึงก็บอกธนินดิ โอ้โอ้ตอนนี้ โอ้โหโดนไว้เฮ้ย แดบแดบเลย เอ้าโอ้โหอุตส่าห์แบบตีกลับมาในสกอร์เดียว <coughs> นูบสัตว์เว้ย นารุโตะกูยังฆ่าไม่ได้ตัวเลย เล่นอักละจ้าเล่นอักละจ้า อ่ะ นารุโตะอีกแล้ว ไม่ไม่ไม่เราจะโดนนำแล้ว เฮ้ยยิงไม่โดนเลย มันเป็นไปไม่ได้ โอ้ จริงๆด่านเนี้ยมันควรจะเล่นคิสด้วยเพราะมันเร็วไง แต่เราเล่นนะครับเพราะว่าตอนที่เราเล่นคิสซูเปอร์วีไปแล้วนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ โอ้ยไอเทพอะไรเนี่ยเทพในอาณาจักร มันอยู่ตรงไหนมันนำเราไปแล้วเลย อ๋อแล้วล่ะ มา อ๋อระเบิด ระเบิดดีวะ เฮ้ย เอาละ โอ้โอ้โอ้ อ้าว เฮ้ยเล่นอยู่ดีมีโปร เกินไปเกินไปทำนี่มันเกินไป เฮ้ยเจอโปร จะได้อยู่แล้วมาถ้าเจอโปรขอเปลี่ยนปืนแล้วกันนะฮะ เหี้ยโปรนี่จบเลย อ๋อวะเราจะน้ำโปร ได้ไหมถ้ามันไม่เล่นแบบล่อหัวหมดทุกคนเงี้ยก็ได้นะ มันคงไม่ทำนะมันคงจะเล่นหัวหมดทุกคน ยกเว้นซะว่าเราจะฆ่ามันตายก่อน แล้วจังหวะนั้นฆ่ามันคืนนะนี่ ห่างกันแค่สี่ตัวห้าตัว สามตัว โอ้ยเห็นหน้าทีไรแม่งฆ่ากูอีกแล้ว โปรหัวขวย มันโปรไอสรา อ้าวยังโดนอีก เก้าแปดมันคงน่าจะเอาหัวหมดทุกคนเลยฮะ เราต้องฆ่าได้ห้าตัว
Red team win.
อ๋ออีกแค่สามตัวเท่านั้น ก็ไม่เป็นไร โอเคก็ต้องขอโทษน้องด้วยนะครับถ้าเล่นไม่สนุกหรือยังไงนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe และกดติดตามนะ โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ